สวัสดีค่ะมาพบมาพ้อกับมลทกาญที่ช่องมลทกาญพารวยนะคะ ค่ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ ค่ะมื้อนี้แอดกลับมาอยู่ต้นโพธิ์ทองนะคะท่านผู้ชมเพราะว่า ป้า เจ้าของที่ต้นโพธิ์ทองเนี่ยเพิ่นก็ได้บอก เพิ่นโทรบอกแต่มื้อวันที่8พุ่นนะคะว่า มี คนมา รำถวายขอหวยนะคะท่านผู้ชมเพราะว่า งวดก่อนเพิ่นมาเพิ่นได้91เพิ่นก็ถูก91นะคะท่านผู้ชมและ งวดวันที่16นี่เพิ่นมาว่าตอนวันที่8สิงหานะคะเพิ่นก็ได้โทรบอกแอดแต่ว่าแอดบ่ว่างนะคะแอดก็เลยได้มามื้อนี้มาถาม ป้าเจ้าของต้นโพธิ์ทองนะคะไปฟังนำกันค่ะท่านผู้ชมว่าเพิ่นได้ตัวใดนะคะ
ที่ 8 เออ
ที่8 วันเสาร์
วันที่8วันที่8ค่ะ เดี๋ยวเพิ่นก็เขียนไว้โยกระบอก
เขียนไว้อยู่วัง
กระบอกน้ำกระบอกไม้ไผ่
เดี๋ยวค่อยไปเบิ่ง นะคะ
ไม้ไผ่
กระบอกไม้ไผ่น่ะ
เดี๋ยวก็ไปเบิ่งไปซองเนาะค่ะท่านผู้ชม
ภาษาอีสานเอิ้นว่าบังทิ้ง
บางที <chuckles>
บางทิ้งติ
บังทิ้งสมัยก่อนนี่แหละ คนไปป่าไปโคกใส่บังอันนี้แหละไปใส่น้ำบ่มีกระติกบ่มีจอ
เออ
ติ
ร่อนนี่ยัง บ่มีกระร่อนใส่น้ำ
แม่น
ให้น้ำไปกิน
ให้น้ำไปกินใส่บังทิ้งน้ำสิบ่ฮ้อน
งวด งวดว่างหั้นเลาบอก
อืม
น้ำเย็นน้ำแซ่บพร้อม
เฮ็ด เลาบอกเฮ็ดสี่บั้งเดะบัดนี้มันบั้งน้อยเลาเลยบอกเฮ็ดบั้งใหญ่บั้งเดียวพอ
โอ้อันบางอันนี้ก็ทางต้นโพธิ์ทองเตรียมไว้ให้เราบ่
อ๋อตะกี้อันซุมน้อยๆนี่บังเก่าแม่นบ่
บ่ แม่น
โอ้นั่นหอยอยู่
บัดนี้ก็เลยเพิ่นเลยว่าให้เอาบั้งใหญ่บั้งเดียวก็พอ
บั้งใหญ่บั้งเดียว
จ้ะ
ทางคุณแม่ต้นโพธิ์ทองเตรียมไว้ให้
<chuckles>
เพิ่นสั่งให้เตรียมไว้ให้แม่นบ่ค่ะ
จ้ะ
อ๋อไปเข้าไปซองเบิ่งไป
งวดแรกเพิ่นก็มาได้4791นะคะท่านผู้ชม งวด
แต่ว่าหั้นบ่เชื่อ <chuckles>
ไปค่ะไปซองเบิ่ง
แต่ว่าเพิ่นว่าเที่ยแรกเพิ่นเลยบ่ทันเชื่อเพิ่นเลยบ่ได้ซื้อนำว่าซั่นค่ะ
แกนี่เสื้อแน่
บัด งวดนี้เพิ่นมาอีกแล้วค่ะท่านผู้ชมเพิ่นก็มา รำส่องเพิ่นว่าบ่แม่นมันก็บ่แม่นว่าเป็นพิธีบวงสรวงนะคะมันเป็น รำส่องเพิ่นว่า
ลำสอง
จ้ะ ก็เราก็เขียนใส่กระบอก ไม้ไผ่จ้ะค่ะกระบอกใส่น้ำเป็นไม้ไผ่สมัยโบราณนะคะ
อั่นงวดว่างหั้นก็บ่ก็ว่าก็คิดว่าเลาบ่
เพิ่นก็เขียนไว้ให้แล้ว
อั่น บ่ทรงจั่งซี้เนาะ งวดนี้เลาเคี้ยวหมากสูบยา งวดนี้ งวดว่างหั้นมีแต่เลาฟ้อนซื่อซื่อ
เที่ยวมาสูบยาเลยติ
นั่งอยู่นี่ล่ะ ก็ซุมไปเบิ่งก็ถามเลา แต่ว่าแม่หั้นบ่เข้าไปใกล้ดอก
จ้า เห็นแต่อั่นพี่นกบ่เลาอั่นถ่ายเลาไลฟ์สดแม่นบ่ เห็นแต่ว่าบู๊มันคือฟ้อนดีคือเฮ็ดดีเสียดายเสียดายเสียดายมา ค่ะท่านผู้ชมไปเบิ่งเลขนำกันนะคะว่า เพิ่นได้ตัวใดนะคะ
ครับผม ทำบุญ ทำบุญปู่ต้อง
ไปว่าจุ่มสีไปหำ
เอาบัญชีปู่
ไปไหนไป
ครับ
ยังครับมันได้ให้ที่
ครับ
มาเมื่อ
หรือจะส่งสะดวกทางผมใช่ไหมครับ ครับ เดี๋ยวค่อยมาทำลายเดี๋ยว
อันนี้
จะ หมายเลขบัญชีให้นะครับ ขอให้คุณแม่มีไลน์ก่อนนะครับ
เป็นล่าง 85กับ47 บ่น่ะ
ครับ ครับ
แม่นเพิ่นเขียนไว้ชัดเจนเลย
ครับ add ไลน์
บนนี่เป็น 457 บ่
ครับ add ไลน์มาเลย
น่าจะแม่น
2457นี่มันบ่
ครับรอให้ลูกมาก่อนก็ได้ครับรอให้ลูกมาก่อนบอกผมก็จำมาได้
นี่ค่ะท่านผู้ชมบน
ครับ
แต่ว่าเพิ่นวงกลมเลขหาไว้
6 03 640
ครับผม ครับยังมีอยู่ครับ
560
ครับ
142 640
ครับ ครับ แล้วก็ให้ add ไลน์มา add ไลน์มาชื่อที่อยู่เบอร์โทรด้วยนะครับ ครับครับ
นี่เป็นสี่ห้า
งวดก้อนเก้าอยู่ใส่หนึ่งอยู่ใส่แม่
เก้าอยู่นี่หนึ่งอยู่นี่
บ้านนี้สองอยู่นี่หาอยู่นี่
บัดนี้สองอยู่นี่ห้าอยู่นี่
โอ้ มันก็มีหมองสังเกตอยู่เนาะ หมองวงกลมนี่อาจจะ
หม้องเพิ่นเขียนไว้
จับใส่
ตัวเด่น
หม้องเพิ่นเขียนไว้หั่นเพิ่นไปขูดออกแล้วหั่น
ตัวเด่น
แน่เขียน
เจ้าของเพิ่นหั่นล่ะ
ใส่
เจ้าของเพิ่นหั่นล่ะเขียนไว้น่ะ
เขียนอยู่หมองไหนล่ะคุณแม่
นั่นน่ะอยู่โต๊ะน่ะ
อยู่ตัวหม้องใดคะมันพ่อ
พอมันออกแล้วเพิ่นมาขูดออกหั้นนะเพิ่นมาหมู่
อ๋องวดนั้นเพิ่นเขียนอยู่หั่น
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋องวดก่อนเพิ่นเขียน
เพิ่นเขียนอยู่พุ่น
ใส่ โต๊ะบูชาหมองนั้น
ว่ามันอยู่บังเพิ่นก็ขูดออกบ่เนาะ
โอ้ วันนี้มางวดนี้
เออขูดออกอีหลีอยู่บังก็ได้
โอ้เลขออกแล้วเปลี่ยนงวดอันนี้ใหม่เพิ่นก็ขูดออกหมด
จ้ะนี่รอยเพิ่นขูดน่ะ
โอ้ห้อยขูดแม่นอีหลี
รอยขูด
เพราะว่าเลขมันออกไปแล้วเพิ่นก็ต้องขูดออก
อืม
มันเป็นงวดใหม่แล้ว
อันนี้ที่
เออห้อยขูด
อยู่โต๊ะนี่บ่ที่มันขูดออก
น่าจะแม่นรอยขูดมันบ่เห็น
ติ
เพราะว่ามื้อเพิ่นมาเห็น สิแม่นเจ้าของเพิ่นล่ะมาขูด
อ๋อ จ้าแม่นแม่นแต่อยู่บัง กระบอกนี่เพิ่นก็ขูด นี่เนาะค่ะ
อ๋อสิแม่นนี่แม่นบ่เก้านี่91นี่แม่นบ่941อีหยังนี่9417แต่มันเข้าคู่เก้ากับหนึ่งนี่เนาะ
งวดก่อนเพิ่นให้ อืม
มันสิเป็นจางๆล่างๆอยู่อันนี้งวด
เอ้ยเก้าเนื่อง
อืม
ก่อน
นั่นเดี๋ยวยันเห็นสัตว์อยู่นี่
มันสิเป็น 9417งวดก่อน
รอยเพิ่น
อืม
บัดนี้มันมาเข้าคู่นี้
เพิ่นว่าเอาเก้า
เออนั่นมันเข่าคูด
เพิ่นว่าเอาเก้าเป็นหลักเด้อว่าซั่นเลาบอกนะ
งวดก้อนนี่บ่
งวดก่อนน่ะเป็นบ่
งวดนี้เพิ่นบอกหยังบ่แม่
งวดนี้เพิ่นว่าห้า
เอาหาเป็นหลัก
เอาหาเป็นหลักหม้องที่เพิ่นวงกลม
ห้าเป็นหลัก
อ๋อเอาหาเป็นหลัก หมองเพิ่นวงกลมไว้ให้เฮา
เห็นว่า ห้ากับสี่นี่ล่ะสี่สี่บนหรือว่าห้าล่างหรือว่าห้าล่างสี่บนจั่งซี้ล่ะ
ค่ะ
เลาว่า
วันนี้เพิ่นให้เอาหาเป็นหลักนะคะ
หาเป็นหลัก
หากับ 52 52 25ละข้างบน
ก็สิแม่นตัวเพิ่นวงกลมไว้เลย นี่ค่ะวงกลมไว้
ก็เป็นได้
แมนแมน
ข้างบนก็ 52 25
25 45 57นี่ล่ะค่ะ
แมนนี่หาเป็นหลัก จับใส่จับคู่เลย จับคู่ เพิ่นได้หลักหามาแล้วเฮาได้หลักใดเฮาก็มาจับใส่กับหลักของเพิ่น หอยแอดได้
แต่อันนี้เพิ่นนี่มาให้เรานี่ล่าง 85กับ 47ค่ะ
ค่ะแอ ดได้หลักศูนย์แอดก็สิเอาศูนย์ใส่นี่แหล้วค่ะท่านผู้ชม50 นะคะ
50 เด้ กับ 9เด้
90มันก็เข้าอยู่
ว่าแม่น95 59หั่นนะ
บ่ เอา เต้
กะเซียนอุ้ยให้9กับ5เอ้ยให้9กับ 0บัดนี้แม่เพิ่นก็ว่าอั่น
9กับ0 95 95 คนท่องยอดบอกไว้ก่อนตาย
95 ล่าง
ก่อนสิตาย บอกเลขไว้ ค่ะ ท่านผู้ชมเอาไว้พิจารณาเบิ่ง
เมื่อวานนี่กามาห้องที่เลยกะกา
แน่
กะห้องอีก
กาห้องอีกแล้ว
กากา
แล้วบอกแม่
ห้องจักเที่ยบัดนี้
บาดนี้ ก็ตัวเดียวนั่นล่ะ
ตัวเก้านั่นล่ะติ
มาห้องอยู่หั่นล่ะ
จ้า มันว่าจังไหน
แล้วก็ได้ยินเหมือนว่า95 95
<laughs>
ว่ากันหัว
คุณย่า
เลยเมื่อวานนี่
ติ ได้ยินจากหูได้ยินจากคน
หลายอยู่บ้านเพิ่นก็มาอยู่
การ้องบอก
ติ
บ้านจ้า
95
การ้องบอกการ้องทักอีกแล้วค่ะท่านผู้ชม
แน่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 เอามาแม่95มาแม่ลอตเตอรี่น่ะ
มีบ่ล่ะ
95 59เอามา
อัน มันห้องลงมันก็ว่าก้าก้าอยู่แม่นบ่
จ้า
บัดนี้โดนเติมมันก็ว่า95 95
ไว้
โอ้ย
เอาเลยเอาเลยพี่น้อง
นี่ค่ะ
แม่นแล้วค่ะท่านผู้ชม
ก็ลอตเตอรี่กันเด้อค่ะท่านผู้ชม
กามาห้อง
หัวอะไร
บัดนี้แผง
เทวดาเขาลงมา
ไปโอ๊ย
ลอตเตอรี่ก็อยู่นี่พอดีเอา
บอกเขาแล้ว
95 นั่นมา
เอาดิเกี้ยงแข็งเลย
จัดจัด
นก นกก็เลยว่า
295 พอดีสวยหั่นนะ
จักใบล่ะ
เอา
เอามา
อัน
เหลืออยู่ใบเดียวครับ
มุเจ้าได้ยินคือข่อยบ่
แล้วใบเดียว
ว่าซั่น
59บ่มีเห็นบ่
มุเจ้าได้ยินคือข่อยบ่มุเจ้าอันนั่งอยู่หั่นน่ะว่าซั่น
59บ่มีครับ นี่ครับ
อันนี้95นะ
เพิ่นมา
เอิ้น
595
ตั้งแต่อัน
นี่เด้95นี่
เอา
เพิ่นมาแต่
เอามาเอามา
ว่า 295นี่งามละ095นี่ได้ติดทั้งอันนี้เบิ่ง
เอาบ่ครับ
นั่นตัว
051
เอา 095น้ำ
เดี๋ยว
เอามาเอามา
นะ
095แม่นอีหยังล่ะนะแต่เบิ่งเบิ่งนำแหน่
ทั้งสองใบเลย จ้าเอาให้คุณแม่เบิ่งทั้งสองใบเลยนี่ซื้อกลับกันนี่ละ
095 โอ้ใส่ 09โอ้
อันนี้เป็นเลขกาห้องเด้อค่ะท่านผู้ชมกาห้องทัก นี่แหละคุณแม่แล้วนั่งอยู่นี่แล้ว กามาลองทัก
กาบอกเลขเลยล่ะ
นั่งหลายคนอยู่บ้านเพิ่นก็มี
บอกเลขเล่าอีก
โอ้ตัว
อยู่
ได้ยิ
นี้สวยแท้
เต็มคันรถพุ่นล่ะมุเจ้า
ใช่ครับ
นหลายคน
นี่ใบเดียว
นี่ค่ะท่านผู้ชม
ใส่ ลุงไสก็ว่าโอ๊ย มันเป็นหยังมันคือมาฮ้อง
แผงลอตเตอรี่อยู่นี่พอดีก็เลย
95
ก็เลยเป็นโชคพอดี
ค่ะเป็นโชค
มีคนแค่หาคน
ก็ได้ขาย
เอาหมด
จัดเลยค่ะท่านผู้ชมจัดแล้ว
กันหนักเลย
ใบนี้งามอีดี
จัดแล้วห้า ค่ะ
เนาะ
ศูนย์นำหน้าบ่ นี่ค่ะ
ว่าสิ
เนี่ยคุณแม่เราบอกว่ากามาห้องบอก 95ที่แรกห้องปกติ
ว่าสิซื้ออยู่ 09 ฮ้องปกติ พากันหัวหลายมื้อวานนี้
อ๋อ
หมู่เจ้าได้ยินคือข้อยบ่ว่าซั้นเพิ่นยืนเอาลูกได้ยินว่าซั้นเขาก็พากันหัวคือกัน
อ๋อค่ะ จ้า
95
<laughs>
ก็สิแม่นเดะบ่แน่เดะ
ใช่ครับ
หัวมึ
ห้องตอนแรกห้องพัดธรรมดาปกติ
งมาตั๋วกูเด้อ
บัดลงท้าย
บาดลงท้ายว่าจังไดก็แม่
95 95
95 95
95 95แม่นแน่แม่เนาะค่ะท่านผู้ชมแม่นอีหลีคือคุณแม่ละว่าแน่เนาะ
โอ้ยคันบ่เล่นก็บ่มีสิแม่น
กาตัวนี้มันเป็นบ้าบ่ฮึว่าซั้นดอก
อืม
จ้าบ่เพิ่นสิมาให้โชคให้
มันมาฮ้องจั่งซี้ว่าซั้น
ผมรู้สึกอบอุ่นแหมคันมาต้นโพคือยังเลขเฮาสิเข้านี่ล่ะ
ลาภล่ะ
เลขต้นโพ
บ่แน่อีหลีเดะ
จ้า
ทองสิเข้ากันงวดนี้
จักสิแม่นตัวใดติ
จ้า
ค่ะ
กับหลักกิโลน่ะ
หลายอยู่หลายอาจารย์อยู่ที่เข้ากันดังว่าซั่น
95 65เนาะ
จ้า ก็มาเข้ากันกับเลขกาห้องนี้เนาะแม่เนาะ
95 95อ้าวถามว่าตาถึงแล้วมึงตายเด้อกาตัวนี้มันจะน้ำเนี่ย
เพิ่นมาตั้งแต่อั่น กุดจับเพิ่นก็พากันนั่งหัวขวนหมู่เจ้าได้ยินบ่ว่าซั้นได้ยินว่าซั้น
จ้า
โอ้ได้ยินหลายคนติ
อืม
อยู่นี่หลายคนอยู่
มันละว่ามันหูเดียว
อืม
95 95ปานนี้แหละปานคนบอกกันเลย
จ้า
มันเรียกหัว
แต่นกตัวเดียวแม่นบ่กาตัวเดียว
แม่นกาตัวเดียว
กาตัวเดียว
แล้วก็เฝ้าอัน <laughs> มาซื้อ
จัดทันทีเลยลอตเตอรี่
ทุนหน่อย
ลอตเตอรี่ได้
คอยนี่ทุนหน่อยคาดเอาตัวน้อยๆไม่เล็ก
สองใบ จ้า
ก็ฝันดีอยู่เด้มื้อนั้น มื้อเพิ่นมาเฮ็ดเลขน่ะ
กันดีอยู่ติ
ผู้ใด
ฝันว่าได้กินเนื้อกิน
ค่ะท่านผู้ชมป้าเจ้าของที่กับลูกสาวเพิ่นกะ ได้ยินกามาฮ้องว่า95นะคะท่านผู้ชมกะ ฟังไว้เพื่อเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ ค่ะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะขอบคุณค่ะ